สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเฟิร์น Content Creator Trick อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาบอกความลับ ห้ามบอกใครอะว่าเราจะมาเริ่มต้นทำ YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไงนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้ สี่ ข้อนี้ด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือให้เพื่อนๆนะคะ คิดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ ตอบปัญหา ตอบคำถาม หรือว่าไขข้อสงสัยในเรื่องต่างๆที่ผู้คนสงสัยหรือว่ามีปัญหานะคะ ซึ่งเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นปัญหาที่คนสงสัยเยอะ แล้วเราก็ทำคลิปออกมาเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ผู้คนนะคะ ผู้คนมีปัญหาอะไรเราก็เข้าไปตอบปัญหาหรือไขข้อสงสัยให้กับเขานะคะ จะทำให้คอนเทนต์หรือว่าคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้คนนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นั่นก็คือให้เพื่อนๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอค่ะ ซึ่งการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ต้องมีภาพที่ชัดเจนและเสียงที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ การที่เพื่อนๆนะคะจะทำภาพให้ชัดเจนนะคะ จะมีด้วยกันอยู่สองรูปแบบค่ะ นั่นก็คือการใช้แสงธรรมชาตินะคะ หรือว่าการใช้แสงที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ การใช้แสงธรรมชาติเนี่ยก็คือการที่เรานะคะไปนั่งอยู่ที่ที่มีแสงเข้ามาส่องหน้านะคะ อย่างเช่น ริมหน้าต่างหรือว่าสถานที่โล่งแจ้งนะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่เฟิร์นแนะนำนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาเช้าหรือว่าช่วงเวลาบ่ายนะคะ จะเป็นแสงแดดอ่อนๆนะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยนวลขึ้นสว่างขึ้นดูดีเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่มีที่ที่ทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาส่องหน้าเราได้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะสร้างแสงขึ้นมาเองได้ค่ะ นั่นก็คือการใช้ soft box นั่นเองค่ะ การใช้แสง soft box นะคะ ก็จะทำให้ภาพของเรานะคะดูสว่างขึ้น ก็คือเราอะเอา soft box นะคะอยู่หลังกล้อง แล้วส่องเข้ามาที่หน้าเราค่ะ หน้าเราก็จะดูสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนฉากหลังนะคะ ก็คือเราก็ต้องมีแสงให้กับฉากหลังของเราด้วยนะคะ เพื่อให้ฉากหลังของเราดูเด่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งในคลิปของเฟยนะคะ เฟยก็จะใช้ไฟ แอล อี ดี ค่ะ เพื่อที่จะส่องฉากหลังให้ดูสว่าง แล้วก็ดูมีสีสันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ เฟยก็จะใช้ไฟ แอล อี ดี ตกแต่งฉากหลังนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของเสียงนะคะ เฟิร์นก็ใช้ไมค์ตัวนี้ค่ะ เป็นไมค์สายนะคะ Boya บี วาย เอ็ม วัน นะคะ เฟิร์นก็จะใช้ไมค์ตัวนี้นะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ แต่การใช้ไมค์มันก็มีหลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้นะคะ ก็จะมีไมค์ wireless ก็มีนะคะ ก็คือไมค์ไร้สาย หรือว่าไมค์ shotgun นะคะ ก็คือเป็นไมค์ที่ติดกับกล้องของเรานั่นเองค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ไมค์แบบไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้เสียงของเรานะคะ เข้าไปในคลิปวิดีโอแล้วก็จะได้ยินแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราควรที่จะทำคลิปให้สนุกไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วก็พูดแบบตรงประเด็นนะคะ ตอบคำถามแบบตรงประเด็นไม่ออกนอกเรื่องนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ มี character แบบไหน เพื่อนๆสไตล์การพูดหรือว่ามีบุคลิกแบบไหนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ซึ่งการเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันก็มีหลายรูปแบบ บางคนอาจจะเป็นแนวตลกเฮฮานะคะ บางคนอาจจะเป็นแนวเรียบร้อยพูดเพราะนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เลย จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือขั้นตอนที่สามนั่นเอง ก็คือให้เพื่อนๆนะคะนำคลิปวิดีโอของเพื่อนๆที่อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งการตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะคะ การตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ หรือการตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งช่องของเฟิร์นนะคะจะเน้นการตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม Premiere Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งเฟิร์นได้เคยทำคลิปเอาไว้หลายคลิปมากๆเลยนะคะ ในการแชร์เทคนิคในการตัดต่อนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปในช่องของเฟิร์นแล้วก็ศึกษาได้ในคลิปที่เฟิร์นเคยสอนเอาไว้นะคะ หรือว่าเฟิร์นจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านบนนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อมานะคะก็คือขั้นตอนที่สี่ค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะนำคลิปที่เพื่อนๆตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาอัปโหลดลงสื่อโซเชียลต่างๆ เช่นใน YouTube ใน Facebook หรือใน TikTok นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คิดชื่อคลิป คิด description ใส่แท็ก หรือว่าใส่ pin comment นะคะ ให้มี keyword ที่ผู้คนนะคะสามารถที่จะคีย์ keyword เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเจอคลิปวิดีโอของเราได้ค่ะ ซึ่ง keyword แต่ละวิดีโอนะคะ เพื่อนๆต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าแต่ละวิดีโอเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วคลิปนั้นมันมี keyword อะไรที่สามารถทำให้คนนะคะ search keyword search ปัญหานั้นเข้ามาเจอคลิปเรานะคะ ก็คือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ เอส อี โอ นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำหน้าปกให้ดึงดูดนะคะ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ผู้คนนะคะเข้ามาสนใจคลิปของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือ สี่ ขั้นตอนนะคะในการเริ่มต้นทำ YouTube ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถเริ่มต้นทำ YouTube ได้เลยจาก สี่ ขั้นตอนนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากรู้เกี่ยวกับการทำ YouTube แบบเจาะลึกนะคะ ก็สามารถที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆกด Subscribe นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำคลิปวิดีโอให้ดูน่าสนใจดูน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ